ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกในมนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี ตอนที่สิบเก้า คืนชีพ ทวันเทวา ข้ารักเจ้า ร่างหนาใช้พลังยกแก้วมณีนาคาขึ้นตรงหน้าของตนทันที ก่อนจะใช้มือทั้งสองข้างสาดพลังของตนเข้าใส่แก้วมณีนาคาตรงหน้า ไม่นะ ผมร้องตะโกนออกมาด้วยความตกใจ ก่อนจะตรงเข้าไปเพื่อหวังจะหยุดการกระทำของรุ่นพี่ แต่ทว่าพิพัฒน์กลับใช้มือข้างหนึ่งสาดพลังผลักผมออกจนล้มลงกับพื้น ก่อนจะกลับไปใช้พลังกับมณีนาคาตรงหน้าต่อ มือหนาสั่นระริกเพราะอาการเกร็งที่ต้องทนสาดพลังทั้งหมดใส่มณีนาคาตรงหน้า ไรผมสีดำที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวบางหย่อม ผมผมของพี่อะ ผมอุทานขึ้น แต่ทว่าพิพัฒน์กลับไม่ได้สนใจมันเลย แก้วมณีนาคาที่มีพลังจนถึงจุดกึ่งกลาง ก็ปล่อยพลังกระเพื่อมออกมา คลื่นพลังสีดำกระจายเป็นวงกว้างทำให้ร่างหนาที่นั่งใช้พลังอยู่ล้มลงนอนกองกับพื้นอย่างแรง พี่พัฒน์ ผมรีบพยุงตัวเองเพื่อจะตรงเข้าไปหารุ่นพี่ แต่ทว่าร่างหนากลับพยุงตัวเองขึ้นแล้วสาดพลังต่อด้วยมือข้างเดียว เพราะอีกข้างหนึ่งต้องใช้ค้ำยันตัวเองเอาไว้ ทองเหลวกระอักออกมาจากปากของรุ่นพี่ ผมที่เห็นเช่นนั้นก็เริ่มท่าไม่ดีแล้ว ในเมื่อผมเองก็เป็นพญานาค การใช้พลังมันจะยากอะไรกัน ผมกัดฟันกรอดก่อนจะตรงเข้าไปยืนข้างๆพี่พัดแล้วลองใช้พลังสาดออกไปบ้าง แต่ทว่ามันกลับไม่มีอะไรออกมาเลย มันสาดพลังยังไงวะเนี่ย ผมโวยวายออกมาเสียงดัง นั่นก็ทำให้ร่างหนาที่นอนอยู่ได้ยินเข้า ตั้งจิตให้มั่น กำหนดความต้องการ และปล่อยมันออกมาจากจิตใต้สำนึก พี่พัดตะโกนบอก ผมก็พยักหน้ารับทันที ก่อนจะเริ่มทำตาม กำหนดความต้องการ ผมต้องการจะช่วยพี่พัด เอาวะ <laughs> เอ๊ะ ผมสาดพลังออกไปแต่ทว่ามันกลับกลายเป็นมือเปล่าของผมอีกครั้ง มันไม่ออกอะ เอางี้ มึงอยากให้กูตายใช่ไหมะ พี่พัดถามขึ้นเช่นนั้นผมก็กัดฟันกรอดในทันที พี่จะบ้าเหรอก็จะช่วยอยู่นี่ไงก็ลองดู ไม่งั้นกูก็ตาย ได้ยินเช่นนั้นผมก็เพ่งกระแสจิตไปที่ตัวของพี่พัดในทันที ก่อนจะใช้มือสาดพลังออกไป แสงสีขาวนวลพุ่งตรงไปยังแผ่นหลังของรุ่นพี่ นั่นก็ทำให้ผมช่วยเพิ่มพลังบางส่วนให้พี่พัด นั่นล่ะ เราสองคนรวมพลังกันปลุกแก้วมณีนาคาอยู่นานแต่ทว่าเมื่อแสงสีทองพุ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็วก่อนจะทะลุกรอกเกล็ดงูและชนตรงไหล่ของพี่พัดข้างที่กำลังยกขึ้นสาดพลังอยู่จนร่างหนาล้มลงนอนหงายกับพื้นในทันที ผมที่เห็นเช่นนั้นก็นั่งลงประคองรุ่นพี่ในทันที ก่อนจะหันไปตามพลังสีทองนั่นก็เห็นพญาครุฑตนเดิมบินลงมาก่อนจะกลับร่างกลายเป็นเพื่อนรักของผมอีกครั้ง พร้อมกับลากหางงูจงอางมาตามทางด้วย มือหนาโยนงูจงอางลงข้างๆผมก่อนจะทำหน้านิ่งเฉยตอนเข้ามาเมื่อกี้ไม่ได้โทรมขนาดนี้นี่พัทธา เอฟหยุดเถอะวะกูขอร้องหยุดเหรอ มึงไม่รู้หรอกว่าไอ้พัทธาแม่งชั่วแค่ไหน ก่อนมันจะมาถือศีลแบบนี้มือมันเปื้อนเลือดมาเท่าไหร่แล้วล่ะ ถ้าไม่ใช่ว่าต้องล้างคำสาปที่ตัวเองก่อเอาไว้ ก็คงไม่ถือศีลมาเป็นร้อยปีแบบนี้หรอก ที่ฆ่าพี่กูก็ยืมมือไอ้งูพิษตัวนี้ยังไงล่ะพี่พัดที่ได้ยินเช่นนั้นก็เหลือบมองงูจงอางที่นอนแน่นิ่งอยู่ในทันที นบ ไอ้นบมันตายแล้ว แค่งูจงอางจะมาทำอะไรกูได้ มึงอ่อนแอแบบนี้ก็ดี กูจะได้ไม่ต้องเปลืองแรง ฆ่าเสร็จกูจะได้รีบกลับกูมีสอบต่อพูดจบก็เดินตรงเข้ามาผมที่ได้ยินเช่นนั้นก็รีบลุกขึ้นไปยืนขวางเอาไว้ทันที มึงหลบไปกูไม่ได้อยากทำร้ายมึง ขอเถอะอย่าทำแบบนี้เลย ที่วันนั้นนบฆ่าพี่ชายมึง เพราะพี่ชายมึง ขโมยของสำคัญของตระกูลเราไป แถมยังขโมยของที่มหาลัยไปด้วยพี่พัดพูดขึ้นเช่นนั้นก่อนที่ผมกับเอฟจะหันไปมองเขาที่พยายามจะพยุงตัวเองขึ้นเช่นกัน พี่ชายมึงลบหลู่พญานาคในวันนั้น ตกเย็นเขาก็ขึ้นไปสำนักงานคณบดี เปิดเซฟ และขโมยทุกอย่างออกไป รวมถึง แก้วมณีนาคาขององค์ดำแสนสิริจันทราไปด้วย นพพลตามไปเพื่อจะขอลูกแก้วคืน แต่เขา ขัดขืน ภาพย้อนเหตุการณ์ในวันนั้น ทางเปลี่ยวที่มีปรเมศกำลังเดินกลับด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน ทว่าเมื่อมาถึงจุดที่ไร้แสงสว่างของไฟถนนร่างหนาก็พบกับชายคนหนึ่งในชุดสีดำขอโทษนะครับคุณขโมยของที่ไม่ควรจะเอาไป เอากลับไปคืนเถอะนะครับเออ ไม่ มึงเป็นใคร ออกไปนะ ผมแค่จะมาเอาของของผมคืน รบกวนส่งคืนให้ผมด้วยนะครับ ไม่ ถ้าถ้าถ้ามึงยังไม่ไปกูจะฆ่ามึงนะ พูดจบปรเมศก็เบี่ยงตัวเพื่อจะเดินหนีไปอีกทาง ขอร้องเถอะนะครับ ผมไม่ได้อยากทำร้ายคุณ ร่างหนาหันไปตามอีกฝ่ายก่อนปรเมศจะหันกลับมา จะเอาแก้วมณีนาคาองค์ดำละสิ กูไม่ให้มึงหรอก กูรู้ว่ามึงเป็นใคร และกูก็รู้ด้วย ว่าตอนที่กูเอาออกมา พวกมึงจะมาตามล่ากู แต่รู้อะไรไว้นะ ตระกูลกูคือพญาครุฑ พวกกูไม่กลัวพวกมึงหรอก และสิ่งนี้ ก็ต้องอยู่ในมือของปู่กู นาคราชกับครุฑอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้หรอก พญาครุฑอย่างนั้นเหรอ ร่างหนาในชุดสีดำอุทานขึ้น ก่อนปรเมศจะดึงสร้อยคอจี้ครุฑทองคำขึ้นมา นั่นก็ทำให้คนตรงหน้า ต้านทานพลังมันเอาไว้ไม่ไหว ร่างหนาเปลี่ยนร่างตัวเองกลายเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ นั่นเมื่อปรเมศเห็นร่างแท้ของชายผู้นั้น ก็ตื่นตระหนกกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ร่างหนาล้มลงทิ้งตัวเองลงบนพื้นถนน เนื่องจากได้เห็นร่างแท้ของนพพลแล้ว เขาจึงไม่สามารถปล่อยให้เล็ดลอดต่อไปได้อีก ขอโทษนะครับ แต่ผมจำเป็นต้องทำ สิ้นเสียงแค่นั้น งูจงอางก็ฉกเข้าที่ต้นคอของเหยื่อในทันที เอฟที่ได้ยินเช่นนั้นก็เงียบนิ่งอึ้งไป นั่นไม่ใช่คำสั่งของกู แต่มันเป็นกฎของวังบาดาล หากมนุษย์เห็นร่างแท้ เราก็ปล่อยเขาเอาไว้ไม่ได้ นพพลแค่ทำตามกฎมึงก็รู้ดีเนี่ย องค์ดำแสนสิริ นาคราชที่ก่อศึกกับครุฑเมื่อหมื่นปีที่แล้ว กูก็ถึงว่า ท่านปู่ถึงอยากได้แก้วมณีนาคาที่อยู่ในโลกมนุษย์นัก กูพยายามจะหลีกเลี่ยงภารกิจนี้มาโดยตลอด เพราะไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเผ่านาค แต่ที่แท้ ปู่กูก็ยังอาฆาตแค้นไม่เลิก เอฟพูดขึ้นเช่นนั้นพร้อมกับทอดสีหน้าเศร้าออกมา ทั้งสามที่กำลังพูดคุยกันอยู่ โดยไม่ได้ทันสังเกตว่า แก้วมณีเริ่มมีแสงสว่างจ้าขึ้นเรื่อยๆ พลังมืดเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นวงกว้าง ก่อนจะระเบิดขยายแรงกระเพื่อมขนาดใหญ่ไปทั่วทุกทิศ มนต์ดำกลุ่มก้อนใหญ่พุ่งตรงเข้ามาด้วยความรวดเร็ว ก่อนจะชนร่างของเอฟจนเขากระเด็นออกไปจากเกราะเกล็ดงู เพียงแค่เสี้ยวพลังบางส่วนที่แข็งแกร่ง ก็ทำให้เอฟสลบไปในทันที ก่อนแสงสีขาวจะวาบขึ้นตรงหน้าครุฑที่สลบอยู่ ปรากฏชายร่างหนาผมยาวในชุดคลุมสีดำทมิฬ เมื่อเห็นว่าศัตรูตรงหน้าไร้ท่าทีโต้ตอบ ร่างหนาก็หันกลับมาที่ผมกับพิพัฒน์อีกครั้ง ทุกอย่างเหมือนต้องมนต์สะกด คนตรงหน้าดูสง่าราวกับเทพบนชั้นฟ้า ผมไม่เคยเห็นใครที่มีผิวกายและใบหน้าที่งดงามได้เท่านี้ ร่างหนาเดินทอดร่างเข้ามาใกล้ๆพวกเรา ก่อนจะนั่งลงตรงหน้าพิพัฒน์ที่กำลังมองคนตรงหน้าด้วยสายตาที่แฝงความรู้สึกภายใน ไม่เจอกันนานเลยนะ พญาพัฒธา เสียงทุ้มห้าวทักทายขึ้น ท่านพี่ แต่แค่พิพัฒน์อุทานออกมาเช่นนั้น ผมก็รู้ในทันทีว่าคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าพิพัฒน์ตอนนี้ คือมณีนาคาที่ผมกับพิพัฒน์พยายามจะปลุกขึ้นมานั่นเอง เขาก็คือ องค์ดำแสนสิริจันทรา เจ้าดูทรุดโทรมลงมากเลยนะน้องข้า มือหนายกขึ้นสัมผัสใบหน้าของพิพัฒน์เบาๆ ก่อนจะใช้นิ้วโป้งปาดลบรอยเขลอะฝุ่นบนโหนกแก้มให้อย่างช้าๆ สายตาสั่นไหวระริกของพิพัฒน์เมื่อได้เห็นพี่ชายของตัวเองนั่งอยู่ตรงหน้า เขาพยายามพยุงตัวเองแล้วยกแขนขึ้นคว้าร่างหนาตรงหน้าเข้ามากอดเอาไว้ในทันที ผมที่เห็นเช่นนั้นก็อมยิ้มขึ้นมาบางๆด้วยความซาบซึ้งใจ ก่อนจะเห็นน้ำตาที่ไหลรินลงมาเป็นสายของพิพัฒน์ นั้นทำให้รู้ทันทีว่าอีกฝ่ายคิดถึงพี่ชายตัวเองมากขนาดไหน ขอต้อนรับกลับสู่บ้านของเราขอรับท่านพี่ องค์ดำยกแขนขึ้นกอดน้องชายตอบ ก่อนจะค่อยๆผละออกเบาๆ สายตาจ้องนิ่งที่น้องชายเมื่อเห็นร่างหนาที่ดูทรุดโทรมจนไม่เหลือความเป็นใหญ่อยู่เลย นาคาธิบดีจริงๆใช่ไหม ร่างหนาถามขึ้นก่อนที่พิพัฒน์จะก้มลงมองตัวเอง ขออภัย ที่ข้าทำหน้าที่ตรงนี้แทนท่านได้ไม่ดีนัก ต้องให้วังบาดาลต้องคำสาป ข้าผิดเอง ถึงอย่างนั้นแปลว่า เจ้ารู้ตัวว่าตัวเองผิด พูดจบร่างหนาก็ลุกขึ้นจ้องมองพิพัฒน์ด้วยสายตานิ่งกริบ ก่อนจะสาดพลังมืดใส่ร่างของพิพัฒน์ในทันที
ไม่
ผมร้องห้ามในทันที ก่อนจะตรงเข้าไปเพื่อหวังจะทำร้ายองค์ท่าน แต่ทว่าก็โดนพลังมืดสาดใส่จนตัวกระเด็นออกมาอีกรอบ มือหนายังคงสาดพลังใส่พิพัฒน์ที่นั่งกองอยู่กับพื้น ร่างหนาแอ่นกายรับพลังนั้นอย่างทุกข์ทรมาน ก่อนพลังมืดนั้นจะหยุดลงพร้อมกับมือขององค์ดำที่ลดลงเช่นกัน องค์ดำไร้คำสนทนากับพวกเราแต่อย่างใด เขาตรงเข้าไปก่อนจะกระชากร่างของพิพัฒน์ที่ไร้เรี่ยวแรงขึ้น แล้วลากไปยังริมสระ มือหนาผลักร่างพิพัฒน์ลงไปในสระทันที จนไม่เห็นเยื่อใยจากพี่น้องที่เพิ่งเคยเจอกันอีกครั้งอยู่เลย
ไม่ พี่พัด
ผมตะโกนสุดเสียงก่อนน้ำตาจะไหลลงมาเป็นสาย เมื่อร่างของพิพัฒน์ดิ่งลงน้ำ องค์ดำก็หันมาและโฟกัสตรงผมแทน คราวนี้ก็เหลือแค่เจ้ากับข้าละ ผมเกิดอาการประหม่าขึ้นมาในทันที เมื่อร่างหนาตรงหน้าเดินตรงเข้ามา พี่ทำร้ายพิพัฒน์ทำไมอ่ะ นั่นน้องชายแท้ๆของพี่นะ ผมพูดขึ้นด้วยอาการกล้าๆกลัวๆ พญาพัฒธาโดนคำสาปผนึกร่างได้ยังไง เจ้าเป็นคนสาปเขาอย่างนั้นเหรอ คำถามเย็นชาถามขึ้นนิ่งๆ ผมไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ แต่ ผมเองก็ เคยโดนคำสาปนี้ เขาเป็นคนถอนคำสาปนี้ให้ผม แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึง ไม่ถอนให้ตัวเองด้วย แค่ผมบอกเช่นนั้น ร่างหนาตรงหน้าก็นิ่งอึ้งไปในทันที เจ้าเองก็โดนเหรอ ใช่ครับ องค์ดำนิ่งคิดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะโฟกัสสายตาไปที่ผมอีกครั้ง และใช้พลังดึงร่างของผมเข้าไปใกล้ๆ เอ้ย ถ้าถ้าจะทำอะไรอ่ะ ผมอุทานขึ้น ฉัพพยาปุนตะ สายวารีเหรอ คำสาปผนึกวิญญาณ ร่างหนาอุทานขึ้นเบาๆ ก่อนที่ผมจะขมวดคิ้วยุ่ง ท่านท่านรู้ได้ยังไงอ่ะ เจ้าก็คือ คนในคำพยากรณ์อย่างนั้นเหรอ ท่านท่านรู้คำพยากรณ์ได้ยังไงกัน ผมถามขึ้นอีกครั้ง เมื่อตอนนี้มีแค่คำถามเต็มหัวของผมไปหมด ถึงแม้ว่าข้าจะเหลือแค่แก้วมณีนาคา ข้าก็ยังได้ยินและรับรู้ถึงเรื่องราวของโลกภายนอกอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้รับรู้ทั้งหมด นั่นก็แปลว่าที่เจ้ากับพญาภัททาอยู่ด้วยกัน อย่างนั้นเจ้าก็รู้แล้วว่าเจ้าคือคู่หมายของเขา ต้องเข้าพิธีหน้าเกี้ยวกับเขา ครับ ผมทราบแล้วครับ คำสาปของเจ้าถูกถอนตั้งแต่เมื่อใด สักพักแล้วครับ หลังจากภัททาถอนคำสาปให้เจ้า เขามีท่าทีเปลี่ยนไปใช่หรือไม่ ผมครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้ารับเบาๆ เจ้าชื่ออะไร นนท์ครับ หมายถึงชื่อนาคราชของเจ้า อ๋อ เออ ชื่อเออผมเคยได้ยินพี่พัดเรียกผมว่าทวันเทวาครับ แค่ผมตอบออกไปเช่นนั้น องค์ดำก็ถอนหายใจเฮือกใส่ทันที ข้าเสียใจด้วยเรื่องแม่ของเจ้า มุกดาวันเป็นนาคที่ดี ดูแลรับใช้องค์ปู่มาโดยตลอด เป็นที่โปรดปรานขององค์ปู่ ตอนแรก ข้าขึ้นครองบัลลังก์วังบาดาล องค์ปู่จะให้ข้าเข้าพิธีนาคเกี้ยวกับนาง เพื่อจะเลื่อนขั้นข้าเป็นนาคราชชนชั้นสูงสุด แต่เพราะเกิดเหตุศึกครุฑกับนาคเสียก่อน พญาภัททาจึงจะต้องรับทุกอย่างแทนข้า แปลว่า จริงๆแล้ว แม่ก็ต้องเป็นพระชายาของท่านใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ท่านกลับมาแล้ว ผมจะต้องกลายเป็นคู่หมั้นของท่านแทนหรือเปล่า องค์ปู่จะทำแบบนี้ไหม พวกเจ้ารักกัน และข้าก็หลับไหลมานานหลายพันปี ตำแหน่งนี้ ให้พญาภัททาเป็นคนดูแลน่าจะถูกที่สุด ส่วนตำแหน่งปกครองชั้นสูงสุดนั้น ถึงข้าจะไม่ได้เข้าพิธีนาคเกี้ยว แต่เพราะชัยชนะของนาคครั้งนั้นที่ทำศึกกับครุฑจบลง ข้าก็ได้รับตำแหน่งเป็นหนึ่งในนาคาธิบดี นาคราชชนชั้นสูงสุด เป็นหนึ่งในกษัตริย์เก้าพระองค์แล้ว แต่พี่พัดเขา เออ ผมมองไปที่แอ่งน้ำ ก่อนร่างหนาจะยกยิ้มมุมปากขึ้น อ้อ แล้วก็อีกเรื่อง คำสาปผนึกวิญญาณ มีเพียงแค่พญานาคตระกูลฉัพพยาปุณตะสายวารีเท่านั้น ที่จะใช้คำสาปนี้ได้ นาคในตระกูลนี้ที่โดนคำสาปจะไม่สามารถกลายร่างแท้ได้ ไม่สามารถรู้ตนเองได้ว่าตนเป็นใครหรือผู้ใด ไม่สามารถใช้พลังนาคราชได้ทั้งสิ้น เป็นมนุษย์ทั่วไปเพียงธรรมดา แต่ถ้าร่างหนาหันไปมองตรงสระน้ำ ถ้าอะไรเหรอครับ ถ้าตระกูลอื่นโดนคำสาปนี้ คำสาปจะแล่นเข้าสู่แก่นพลังชีวิต กัดกินถึงทรวง ทำให้แก่นพลังและวิญญาณเสียหาย ถ้าทิ้งไว้เป็นเวลานานไม่รักษา อาจจะกัดกินถึงแก้วมณีนาคา ดับสูญสลายในที่สุด ทันทีที่ผมได้ยินเช่นนั้นก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที แปลว่าคำสาปในกายของพี่พัดตอนนี้ มันมาจากผมอย่างนั้นเหรอ ถ้าพัฒากล้าเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยง เจ้าคงสำคัญกับเขาไม่น้อย น้ำตาผมไหลรินลงมาเป็นสายในทันที ตลอดที่ผ่านมา เขาทนทุกข์ทรมานกับคำสาปในกายของตัวเอง พยายามต่อสู้กับมันโดยที่ไม่บอกผมเลยด้วยซ้ำ เป็นเพราะผมเองที่ไม่รู้อะไรเสียเลยจริงๆ ที่เขาต้องมาเป็นแบบนี้ เพราะตัวของผมเองแท้ๆ ผมที่กำลังนิ่งคิดถึงเรื่องของพี่พัด แต่ทว่าอยู่ๆก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อเสียงคำรามนั้นดังลั่นไปทั่วทั้งป่า ผมหันไปตามเสียงก่อนจะเห็นน้ำในสระผุดฟองพุ่งขึ้นมาเป็นวงกว้าง ก่อนสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่จะพุ่งขึ้นมาแล้วโฟกัสดวงตาสีแดงก่ำมาที่ผม ผมที่เห็นสิ่งตรงหน้าก็ถึงกับนิ่งอึ้งไปด้วยความตกใจ ร่างงูยักษ์สีดำนิลกำลังจับจ้องมาที่ผมและองค์ดำ ก่อนมันจะพุ่งเลื้อยลงมาบนดินพร้อมกับปรากฏมนต์ดำเปลี่ยนร่างเป็นผู้ชายที่ผมคุ้นเคย แต่ทว่าอยู่ในชุดที่ผมไม่คุ้นเคย ร่างหนาในชุดโบราณสีดำ ผมยาวจนถึงกลางหลัง เขาจับจ้องมองมาที่ผม นั่นก็ทำให้ผมต้องอุทานออกมาในทันที พี่พัด